วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีโดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุดรธานีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบสาม พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ เมื่อทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณจังหวัดหนองบัวลำภู เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตวัดถ้ำกองเพลอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูทรงเปิดเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตและทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ในการนี้ทรงสงและทรงบรรจุอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตลงในพระอบแล้วพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่อเชิญไปยังที่ประดิษฐานในเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต จากนั้นทรงเปิดเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตซึ่งคณะสงฆ์วัดถ้ำกลองเพลและศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันก่อสร้างขึ้นขนาดความสูง สิบห้าจุดเก้าห้า เมตรเพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตอดีตเจ้าอาวาส จากนั้นเสด็จเข้าภายในเจดีย์ทรงวางพระอบอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตไว้ที่ประดิษฐานภายในเจดีย์ทรงรับผ้าไตรแล้วทรงทอดผ้าไตรที่หน้าอัฐิธาตุ เสร็จแล้วทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตซึ่งได้บรรพชาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ณ วัดศรีธรรมารามจังหวัดยโสธร จากนั้นถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นเวลาสี่ปีและได้อุปสมบทณวัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครโดยมีพระอาจารย์มหาทองสุขสุจิตโตเป็นพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ต่อจากนั้นได้สนองงานหลวงปู่ขาวอนาลโยเป็นเวลากว่า สี่สิบสี่ ปีโดยได้ทำรงสมณคุณสมณธรรมอย่างงดงามจนเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของพุทธบริษัท หลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิริอายุได้ แปดสิบแปด ปี พรรษา หกสิบแปด ต่อมาคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกับพุทธบริษัทสี่ดำเนินการก่อสร้างเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตณที่ประชุมเพลิงสรีระสังขารอันเป็นสถานที่ที่หลวงปู่ได้กำหนดไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอัฐิธาตุและอัฐบริขารรำลึกถึงคุณูปการของหลวงปู่และเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ภายในจัดแสดงอัฐบริขารอาทิสบงและบาทรวมทั้งเอกสารและเครื่องใช้สอยอาทิเอกสารแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลหนังสือเดินทางกลดและเครื่องนุ่งห่มฤดูหนาว และโอกาสนี้พระราชภาวนาวชิรากร อินทวายสันตุสโกรักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษา โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ทรงเปิดห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ หอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์ ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบเจ็ด พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นปีที่ครบรอบ สี่สิบสอง ปีทรงสอน ณ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อีกทั้งยังเป็นโอกาสสำคัญที่โครงการหอจดหมายเหตุกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษา โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินงานครบรอบปีที่ สามสิบ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ในการจัดทำนวัตกรรมคลังข้อมูลดิจิทัล ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานนามว่าหอจดหมายเหตุต่างประเทศ ทูลกระหม่อมอาจารย์ หอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์แห่งนี้ยังจัดตั้งขึ้นเนื่องจากการที่ทรงมีพระราชดำริและทรงสนับสนุนทุนส่วนพระองค์ในการจัดเก็บรวบรวมเอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยจากหอจดหมายเหตุต่างประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีจากหลายประเทศอาทิสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สาธารณรัฐประชาชนจีน อีกทั้งกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ายังได้จัดกิจกรรมงานสัมมนาวิชาการเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ดังกล่าวสู่สาธารณชนมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์หอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์เป็นสถานที่รวบรวมและเผยแพร่เอกสารจากหอจดหมายเหตุจากต่างประเทศจากทั่วโลกซึ่งเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชั้นต้นอันมีคุณค่ายิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยทรงสนับสนุนให้นักวิชาการนักวิจัยครูอาจารย์ในสาขาประวัติศาสตร์สังคมศาสตร์และสาขาอื่นที่เกี่ยวข้องรวมทั้งประชาชนทั่วไปสามารถใช้แหล่งข้อมูลดังกล่าวเป็นแหล่งการเรียนรู้และสร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่ในวงวิชาการให้มีมุมมองที่หลากหลายกว้างไกลยิ่งขึ้นสามารถเข้าถึงข้อมูลจากต่างประเทศได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วอีกทั้งยังเป็นการประหยัดงบประมาณในการค้นคว้าวิจัย นับได้ว่าเป็นนวัตกรรมต้นแบบของการค้นคว้ารวบรวมและจัดเก็บเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยที่สามารถนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยสมัยใหม่ให้มีความสมบูรณ์และทันสมัยยิ่งขึ้นผู้สนใจสามารถเข้าชมได้ในลิงก์ archives dot n r c t dot go dot t h slash archives dash hisdept slash เวลา สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะนำคณะกรรมการมูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์และเครือข่ายพร้อมด้วยพระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พระครูปลัดวรศักดิ์เพชรเกิดรุจิธรรมโมที่ปรึกษาศูนย์ปันน้ำใจสาธุมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กองทัพเรือในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายขันประจวบเหมาะรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายชัยสิทธิ์ลูกรักและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พลเรือตรีอานันท์นิ่มนวลประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กองทัพเรือในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี คุณหญิงโรสบริบาลบุรีพันธ์ประธานมูลนิธิชีวิตใหม่ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พลเรือตรีหญิงอำไพวรรณสวยสมประธานศูนย์ปันน้ำใจสาธุมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กองทัพเรือในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายปราโมทชูดำประธานชมรมจิตอาสาราชประชาสมาสัยจังหวัดระยองและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นางณัชชุภาแสงจันพงศ์จิตอาสาราชประชาสมาสัยจังหวัดระยองและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นางกนกกรใช้ทูบทองประธานหมู่บ้านโชคชัยสี่และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นางสุภัตราเผือกประพันธ์ผู้จัดการห้างทองสุภัตราและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายเรืองฤทธิ์มณีพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวงจังหวัดชลบุรีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันนี้ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตบางพลัดพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า โดยมีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการพร้อมด้วยเลขาธิการคปรเจ้าหน้าที่และคณะอนุกรรมการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณที่ตั้งและผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์มีระเบียบวาระการประชุมเพื่อทราบอาทิการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งเป็นโครงการในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ยังไม่ได้ดำเนินการจำนวน สิบสี่ โครงการโดยจากการติดตามของคณะอนุกรรมการที่ผ่านมาสามารถขับเคลื่อนโครงการและสร้างประโยชน์ไปแล้วจำนวน เจ็ด โครงการและมีโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน สาม โครงการ ส่วนการดำเนินงานฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือในเขตพื้นที่ภาคใต้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน ยี่สิบเอ็ด โครงการแบ่งเป็นโครงการที่ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน ห้า โครงการประกอบด้วยโครงการก่อสร้างระบบประปาบ้านผัง สิบหก พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสตูลโครงการปรับปรุงระบบส่งน้ำฝายทดน้ำบ้านไร่เหนืออันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตรัง โครงการจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคตำบลลำสินพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดพัทลุงโครงการฝายคลองท่ากระจายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสุราษฎร์ธานีและโครงการอาคารบังคับน้ำบ้านเจ๊เกพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสส่วนอีก สิบหก โครงการอยู่ระหว่างดำเนินการ ตลอดจนมีการต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริคือโครงการอาคารอัดน้ำบ้านเนินทองพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดระนองโดยจัดทำฝายต้นน้ำและฝึกอบรมให้ความรู้แก่ชาวบ้านที่ได้รับประโยชน์แบ่งกิจกรรมเป็นสองส่วนคือกิจกรรมจัดทำฝายในพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเงาได้แก่การจัดทำฝายต้นน้ำลำธารแบ่งเป็นฝายกึ่งถาวรสามแห่งและฝายคอกหมูหกแห่งพร้อมกับจัดฝึกอบรมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำลำธารด้านกิจกรรมเกษตรครบวงจรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้จัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างความรู้ภาคเกษตรสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืนประกอบด้วยการปลูกผักปลอดสารพิษการเลี้ยงปลาน้ำจืดในบ่อซีเมนต์หรือบ่อดินการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีการทำน้ำยาอเนกประสงค์เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนการเลี้ยงไส้เดือนดินในกะละมังเพื่อผลิตปุ๋ยคุณภาพและการอบรมช่องทางการจำหน่ายผลผลิตทางระบบออนไลน์ นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้ร่วมพิจารณาแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการที่ยังติดปัญหาทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ทั้งเรื่องการอุปโภคบริโภคการป้องกันปัญหาอุทกภัยในพื้นที่รวมทั้งสร้างผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นและสร้างอาชีพใหม่ให้เกิดขึ้นแก่ชุมชนซึ่งจะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตต่อไป
ข้อสั่งการสามข้อ